สนับสนุนงบประมาณ ที่มาจาก ผู้สารที่ค่าตราสมรสก็จะประมาณ สี่สิบห้า นาทีเรากำหนดไว้นะครับเจ็ดนาฬิกาสิบนะครับออกจากประตู หน้ามหาแล้วก็วนขวา รอบอนุสาวรีย์พระเจ้ามานุสรณ์ผ่านสี่แยกโรงแรมเจริญเต็มนะครับก็มุ่งหน้านะครับเข้าสู่ บริเวณจัดงานชั้นสี่นะครับห้อง Convention Hall ดอนตรงนี้เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็ประสานทางตำรวจก็ ท้องถิ่นครับ
คือคือแถวหน้ากระดานนะ หน้าเรียนแถวหน้ากระดานกี่คนในคิวหนึ่งสองสามสี่
ครับ ครับผม
เรื่องผมพูดครับหน้ากระดาน
แถวแถวตอนครับแถวตอน
หน้ากระดานเรียนเรียนสิบใช่ไหม
แถวแถวตอนครับถ้าหน้ากระดานมันจะขวางอย่างนี้
อ่าเด็กน้อยมันจะใช้เวลานานแต่ถ้าแถวตอนหน้ามันกว้างขึ้นก็ใช้
ตอนตอนสองครับ
อาหารต้องแปดนะ
ครับถ้าแปดครับ
คือผมกลัวจะเอาสี
แถวตอนแห่งราชขบวนเราจะมี
รถอยู่แล้ว
วงดุริยางค์อยู่แล้วครับท่านครับเราเรามีรถรถวงดุริ
ก็ อันนี้ไม่รู้จะจะเพิ่มเติม ต้องถามเพิ่มเพิ่มทีหลัง
ก็ ก็ตามนี้ก็ก็ดูเหมาะสมครับแต่ส่วนในเรื่องของประชาสัมพันธ์ต่างหากก็ก็ยินดีครับที่
ค่ะแล้วเราก็จะเอาแค่สองคัน
เพื่อให้ชาว
แต่ว่าพอรู้แล้วหนึ่งในสี่ประธานแล้ว
มีวงดุริยางค์ครับ